วิวสวยมากเลย ที่นี่คือคลองเปรมประชากรค่ะ ผ่านมาไม่กี่ปีไม่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ สวัสดีค่ะพลอยชมพูค่ะ วันนี้พลอยชมพูก็มาที่คลองเปรมประชากรนะคะ ก็จะพาทุกคนมาสำรวจพื้นที่สวยๆแถวนี้ และแนะนำเส้นทางเที่ยวฉบับ One Day Trip นะคะ จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ บ้านสีฟ้าสวยๆที่เรียงกันตรงนี้นะคะ ก็คือบ้านมั่นคงชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำคลองมาก่อนรวมถึงปัญหาขยะและน้ำเน่าเสีย จนส่งผลต่อความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่นะคะ และด้วยน้ำพระราชหฤทัยจากในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่อยากให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสาน รักษาต่อยอด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการพัฒนาคลองเปรมประชากร จนเกิดเป็นความร่วมมือจากหลายหน่วยงานในการพัฒนาคลองนี้ให้ดีขึ้นมาค่ะ อย่างที่เห็นกันตอนนี้นะคะ โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรได้ทำให้พื้นที่บริเวณนี้สะอาดและสวยงาม และมีพื้นที่สีเขียว น้ำในคลองก็ดูดีขึ้นมากจากการจัดการขยะและบำบัดน้ำเสียนะคะ โลเคชั่นสวยๆแบบนี้ขอถ่ายรูปสักหน่อยก่อนไปที่ต่อไปนะคะ แค่ข้ามคลองก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดเสมียนนารีพระอารามหลวงนะคะ ก็ใครที่ศรัทธาก็สามารถมาทำบุญมาไหว้พระหรือว่ามาขอพรที่นี่ได้เช่นกันนะคะ เราไปกันต่อที่ตลาดบองมาเช่ แวะช็อปเติมพลังให้อิ่มท้อง เพราะที่เนี่ยมีของกินอร่อยๆ แล้วก็ยังมีโซนต่างๆให้เลือกช็อปอีกด้วยนะ เรียกว่าครบจบในที่เดียว สามารถเดินเล่นนั่งเล่นได้ชิลๆทั้งวันเลย ใครชอบกินชอบช็อปแบบสบายๆเนี่ยต้องมาที่นี่เลยค่ะ จุดต่อไปจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเสพอาร์ตที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย เต็มไปด้วยงานศิลปะสวยๆจากศิลปินไทยหลากหลายแนว เดินชมเพลินๆในแต่ละชั้นกันแบบจุใจ ใครที่ชอบงานศิลปะหรืออยากมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแนะนำที่สุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือโครงการปรับภูมิทัศน์ at คลองเปรมประชากรนะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนที่ทางปตทได้สร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นมาให้คนเมืองถวายแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา สวนได้ตั้งบนพื้นที่ สิบ ไร่ เรียกว่าร่มรื่นมากๆ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจสุดๆเลยค่ะ นอกจากนี้ทางปตทกำลังสร้างอาคารนิทรรศการที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ จำนวน สิบ โครงการ เกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำและคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมในอนาคตนะคะ อดใจรอกันอีกนิดนึง และด้วยน้ำพระราชหฤทัยของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาคลองเปรมประชากร ชีวิตความเป็นอยู่ของคนแถวนี้ก็ดีขึ้น รวมถึงการคมนาคมด้วยค่ะ เนื่องจากในอนาคตสวนแห่งนี้จะเชื่อมต่อกับการเดินทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนน รถไฟฟ้าสายสีแดง หรือทางเรือ เพราะจะกลายเป็นหนึ่งในท่าเรือที่แล่นผ่านคลองเปรมประชากรด้วยค่ะ เดินทางสะดวกแบบนี้จะทำให้การเที่ยวง่ายขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆ ก็สามารถตามรอยเที่ยว one day trip ย่านคลองเปรมประชากรได้แบบพลอยชมพูเลยนะคะ แล้วมาติดตามกันว่าปตทจะมีโครงการอะไรดีๆ ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมอีกบ้างนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ